ถ้าผู้มีอำนาจตัดสินใจ เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของตัวเองในระยะยาวจริงๆ เขาจะไม่ยุบก้าวไกลครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นโทษกับเขามากกว่าการที่ปล่อยให้พรรคก้าวไกลอยู่ต่อไปแบบนี้ ผมว่าหลายๆคนเห็นบุคลิกทิมเป็นคนที่ประนีประนอมที่อาจจะแตกต่างจากบุคลิกของพรรคมีคาริสม่า มีเสน่ห์ในการที่จะพูดคุยกับผู้คนพี่ต๋อมเนี่ย พี่ต๋อมเป็นคนที่มองการเมืองขาดมาก สุขุมนะครับ ถ้าคนไม่รู้จักอ่ะ ดูเงียบดูไม่พูดดูไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเห็นเขาปราศัยนะไปอ่านระหว่างบรรทัดที่เขาพูดอ่ะไอ้ผมว่าเขาเป็นคนที่คมมากมุมมองทางการเมืองที่แม่นมากที่เขาบอกว่าเป็นขงเบ้งนะผมว่าไม่ผิดหรอก ถ้าสำหรับพรรคก้าวไกลเองนะผมคิดว่าเหมือนเดิม ว่ากันไปตามเนื้อหาว่ากันไปตามหลักการนะ ไม่ได้ดูว่าใครเป็นคนเสนอนะ รัฐบาลอาจจะเป็นคนเสนอมาเราเห็นด้วยเราก็ยกมือเห็นด้วยพรบอากาศสะอาด ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปค้านนะผมคิดว่าณตอนนี้แนวทางของพรรคก้าวไกลเอง ผมว่าถ้าเทียบกับชุดที่แล้วนะเราน่าจะเห็นความชัดเจน ในความเป็นก้าวไกลมากขึ้น แล้วน่าจะเห็นความเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันจะมีความเป็นก้าวไกลมากขึ้นกว่าสมัยที่แล้วก็พูดตามตรงว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำฝ่ายค้านแล้วก็มีสสมากกว่า ก้าวไกลเยอะแล้วก็เวลาสัดส่วนอะไรในสภาเราก็จะเห็นมากขึ้นการกำหนดวาระต่างๆของฝ่ายค้านเนี่ยโอเคฝ่ายค้านเราก็มีเสียงส่วนใหญ่ของฝ่ายค้านแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบเอาตามเราตลอดทุกอย่างนะผมต้องบอกอย่างนี้ว่าการเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านน่ะมันไม่ใช่การมาร่วมกันโดยสมัครใจอ่ะคือพรรคฝ่ายค้านมันคือพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะแต่เราไม่จำเป็นต้องเห็นตรงกันทุกอย่างนะครั้งที่แล้วก็เห็นชุดที่แล้วเนี่ยก้าวไกลก็เห็นต่างจากเพื่อไทยหลายเรื่องนะอาจจะมีแบบว่ากระทบกระทั่งกันบ้างนะเล็กๆน้อยๆอาจจะมีความไม่พอใจอะไรกันบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายเดียวกันนะก็คือตรวจสอบรัฐบาล เช่นกันผมว่าครั้งนี้เรามีพรรคหลายพรรคนะเรามี 4-5 พรรคที่ร่วมฝ่ายค้าน ทุกพรรคเห็นไม่ตรงกันหรอกครับในแต่ละเรื่องนะแต่เรามีจุดหมายเดียวกันก็คือการตรวจสอบรัฐบาล พรรคผมถนัดตรวจสอบแบบนี้ประชาธิปัตย์ถนัดตรวจสอบแบบนี้ก็ทำเต็มที่นะครับแล้วก็เอาแค่แนวทางไปในทางเดียวกันนะครับไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำ
กลัวถูกยุบพรรคไหมครับ
ไม่ครับ มันไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ในอำนาจเราอ่ะ ผมรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ได้อยู่ใน power เราผมก็จะไม่เอาเวลาไปกลัวมันนะ สุดท้ายแล้วเราควบคุมไม่ได้ว่าเราจะโดนยุบหรือไม่โดนยุบนะ แล้วเราก็ผ่านการโดนยุบพรรคมาแล้วนะ หนึ่งครั้ง แล้วผมก็ยังมองว่าถ้าผู้มีอำนาจเนี่ย คิด ยาวๆสำหรับตัวเขาเองเนี่ยนะคือผมมองผมเรียนเศรษฐศาสตร์ เนี่ยทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าทุกๆคนเนี่ย ตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของตัวเอง อันนี้มันเป็นข้อสมมุติที่มันเป็นจริงมากนะ ทุกคนเนี่ยตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของตัวเอง ถ้าผู้มีอำนาจตัดสินใจ เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของตัวเองในระยะยาวจริงๆ เขาจะไม่ยุบก้าวไกลครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นโทษกับเขามากกว่าการที่ปล่อยให้พรรคก้าวไกลอยู่ต่อไปแบบ คุณทิมก็มั่นใจนะผมก็มั่นใจนักกฎหมายหลายๆท่านก็มั่นใจ แต่ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับศาลนั่นนะครับอันนี้ก็คาดเดายาก ก็พอต้องพูดตามตรงว่า5ปีที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่ง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่หลังรัฐประหาร49เนี่ย ถามใครใครก็ต้องบอกนะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นศาลการเมือง มากกว่าศาลที่ใช้นิติศาสตร์ เป็นหลัก อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะที่คนจะคิด ดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ศาลท่านพิจารณา ผมว่าทิมเนี่ย น่าจะมีความเป็นนักบริหารมากๆนะแล้วก็มี ใช้คำว่าอะไรดี มีคาริสม่า มีเสน่ห์ในการที่จะพูดคุยกับผู้คนแล้วก็ สามารถโน้มน้าวให้คนเห็นตรงกับเขาได้ผมว่าหลายๆคนเห็นบุคลิกทิมเป็นคนที่ประนีประนอม ที่อาจจะแตกต่างจากบุคลิกของพรรคนะ แต่เขายังมีหลักการที่แน่นนะ เขายังยึดมั่นในหลักการที่แน่นได้แล้วก็มี บุคลิกที่ดูประนีประนอมที่น่าจะพูดคุยกับทุกฝ่ายได้ พี่ต๋อมเนี่ย พี่ต๋อมเป็นคนที่มองการเมืองขาดมาก แล้วก็เป็นคนที่สุขุมนะครับ ถ้าคนไม่รู้จักอ่ะ แล้วไม่เคยฟังพี่ต๋อมปราศัยอาจจะรู้สึกว่าโหพี่ต๋อมนี่แบบ ดูเงียบดูไม่พูดดูไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเห็นเขาปราศัยนะ ผมจะบอกเลยว่าเวลาเขาพูดแต่ละอย่างเนี่ยถ้าไปฟังดีๆนะ ไปแบบว่า ไปอ่านระหว่างบรรทัดที่เขาพูดอ่ะไอ้ผมว่าเขาเป็นคนที่คมมากแล้ว ก็ มี มุมมองทางการเมืองที่แม่นมากที่เขาบอกว่าเป็นขงเบ้งนะผมว่าไม่ผิดหรอก